สวัสดีเจ้า หมักหมูนะเจ้าวันนี้ หมักหมูเหมือนตั้งบ้านเฮานะเจ้า เครื่องที่จะเตรียมไว้คือ กระเทียม ขมิ้นเจ้า หัวสิไคร้ กับพริกไทย น้ำฝน ตำพ่อเนาะ กระเทียมลงก่อนนะเจ้า เทียม ขมิ้นเจ้า ขมิ้น ฝนมีเป็นผง เอฟ ซี ฝากมาแต่ว่าบ่ใส่เพราะว่ามันบ่ล้ำ ใส่ขมิ้นสดล้ำกว่าจังเจ้า เพราะว่าการใส่สีเนี่ยบ่ดีเพราะว่ามันอันตราย อันตรายต่อคนกินแล้วก็ บ่ล้ำตัวเจ้าหัวสิไคร้เจ้า คนกินกับบ่ล้ำแล้วก็บ่หอมขมิ้นนี่จะเป็นแทนสีหอม หอมแล้วก็ เหลืองตัวเจ้าเวลาเราหมักจิ้น การหมักนี่หลายอย่างอยู่เจ้า ตำแล้วแหลกสักหน่อยแล้วก็เอา พริกไทยลงตัว ปกติสูตรเนี่ยฝนขางนั่นแม่บ่จะให้บอกใครเจ้าแต่ว่าอย่าบอกให้ เอฟ ซี ฮู้เวลาการเนี้ยกิน น่าจะได้มันล้ำ พริกไทยลงนะจ๊ะ พริกไทยตำด้วยกัน พริกไทยย่างให้หอม แล้วแต่คนบ่ใส่กับบ่ใส่ตั้งตั้งบ้านเฮาแต่บ่จิใส่พริกไทยจ้ะเพราะว่าเขาตำแต่ตะอี้กัน มักเลยแต่ว่าฝนเอารสชาติแบบ เหมือนสมัยใหม่สักหน่อยนะจ๊ะสมัยเก่าแต่เขาตำตะอี้ก็มักเลย เสร็จแล้วเจ้า นี่ก็เนี่ยไว้เวลาเขา ถู จับจิ้นถูนะจ๊ะ ตำเสร็จแล้วจะคอมเมนต์เอาละ สักหน่อยกัน จิ้นนี้แก มีหัวใจด้วยละหัวใจหมู หมูจีจันพอเดี๋ยวไปจะสามจันนะเนี่ย เอาจีจันเนาะ บางสักหน่อยน้ำซุป หัวใจหมูนี่หมักไว้ให้ลูกเบา เก็บเอาสักหน่อยนะจ๊ะ ผักหน้า น้ำตาล สมัครเขาบ่ใส่ ตามบ้านเราแต่บ่ใส่พริกไทยเจ้าแต่สมัยเก่าแต่เขาจะใส่แต่หัวสิไคร้แล้วก็ขมิ้นกระเทียมตาลปอแล้วก็ผงเนาะเกลือสักหน่อยแล้วก็แล้วเนาะแต่เนี่ยเราฝนเนี่ยแบบสมัยใหม่สักหน่อย ร่วมกันกับสมัยเก่าตัวเองแล้วก็ก็เลยอ่ะ นั่นน่ะต้องใส่พริกไทย ต้องมีอ่ะ รสดีสักหน่อย ตามบ้านเราแต่บ่สิใส่รสดีเจ้า แต่บ่ต้องใส่หนักรสดี แต่อีปอนะเจ้า ใส่พริกผงตัว แล้วรสชาติมันจะได้ นี่จะมันค่อยจะเข้าเครื่องดี น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลปี๊บนะเจ้าบ่จำบ่ล้ำนะเจ้า ฮ้อนจนน้ำตาลปี๊บละลายเลย ปีนี้ฮ้อนแก่ ใส่นักกับหวานแก่กับบ่ล้ำนะเจ้า เฮากินเฮากินบ่ได้เฮาบ่ต้องใส่หวานนักถ้าเฮาถ้าถ้าเฮาขายเฮาต้องใส่สักสองจ้อนนะเจ้าใส่แต่อีปอนะเจ้าจ้อนเดียวพอนะเจ้า ถ้าเฮาขายเนี่ยเฮาจะต้องใส่สักสองจ้อน อีสานแต่เขาจะใส่ ปกติบางคนเขาจะใส่กะปิสักหน่อยมีกลิ่นนะวะแต่ว่าฝนบ่ใส่เจ้า เป็นหยังต้องใส่พริกผงเหรอเพราะว่า ให้มันรสชาติมัน จะได้แบบ เข้าตีนะเจ้า ซีอิ๊วขาวเจ้า ซีอิ๊วขาวก็กะเอานะเจ้า สาม ต้องใส่สี่นะเจ้า นี่น้ำมันหอยเจ้า น้ำมันหอยใส่สามนะเจ้า ซีอิ๊วขาวใส่สี่ จิ้นอ่าโลหนึ่ง ก็ ใส่ผงสักจ่อนน้อยๆเนี่ยเจ้า ใส่หนักบดีนะเจ้า หมักไว้ประมาณสัก ถ้าถ้าเฮาอยากขายเนี่ยเฮาหมักไว้เราจะกระเสียบไว้แล้วก็วันพุธก็เอาไปย่างนะเจ้า สามวันมาอุ่นกินยังล้ำเหมือนนะเจ้า เพราะว่าเขาหมักไว้กลางคืนนี่มันเจ้าเขาย่างเข้าเครื่องบางคนหีบเนาะเขาหมักแล้วเขาย่างเลยมันบ่ล้ำ ฮ้อนๆอาจจะล้ำมันเมินเย็นบ่ล้ำแต่อย่างฝนหมักนี่นะ สามวันมาอุ่นกินอ่ะยังล้ำเหมือนแล้วก็เครื่องกับเข้าในนะเจ้า แต่เฮาขายเนี่ยใช้น้ำตาลสักสองจ้อนแต่อันนี้เฮาไม่ได้ขาย เฮาอยากกินบ่ได้ดอกเฮาใส่สักจ้อนหนึ่งก็พอ ต้องนวดๆเข้ากันก่อนนะเจ้า เครื่องเข้าตีกัน เสร็จแล้วเจ้า มันจะเหลือจะอีกบ่ต้องใช้สีเจ้าการใช้สีอันตรายเพราะว่า มันกินแล้วก็บ่ล้ำแล้วก็อันตรายแต่ว่าใส่ขมิ้นมันก็หอมแล้วเจ้า ส่วนมากบ่ฮู้คนกรุงเทพเขาอาจจะบ่กินกัน เขาจะใส่สีเนาะแต่แถวบ้านนอกแต่เขาจะใส่ที่เป็นขมิ้นนะมันเป็นสีแล้วเจ้ามันก็ล้ำ ลองย่างสูตรมันน้องฝนเนี่ยลองไปย่างกินพอเด้อล้ำนะ เสร็จแล้วเจ้า